มาติดตามกันอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าเกิดขึ้นเพราะว่ามีกระแส ในโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วย แล้วก็การจับกลุ่มนะคะของเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับอุปกรณ์นะคะเพื่อตอบสนองความต้องการทางเพศ
อืม
เรื่องนี้จะว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่ในประเทศไทยไหมก็คงไม่ใช่หลายคนคงอาจจะทราบ
อืม ครับ ครับ ก็คือรู้กันอยู่แล้วแต่ว่าบ้านเราไม่ได้เปิดเผย
ค่ะแต่ว่าอันนี้นำเข้า อันนี้มีการนำเข้ามานะคะจากต่างประเทศเลย แล้วทางตำรวจเองก็บอกนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการนำเข้ามาแบบไม่ถูกต้องนะคะหากเข้ามาในบ้านเราจะถูกยึดนำไปทำลายและมีความผิดตามกฎหมายด้วยไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
มันก็ แปลกดีนะแต่ว่ามันก็สมจริงดีนี่
ก็โอเคนะจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ข่มขืนนะคะ
สวย
เกิดอยู่ในเมืองไทยมันเมืองไทยมันเป็นเมืองพุทธอะครับพี่ มันจะไม่เหมาะสมแต่ถ้าเกิด นำมาได้มันก็มันมีทั้งข้อดีข้อเสียครับพี่
จากกระแสที่มีการซื้อขายตุ๊กตายางที่มีความเหมือนหญิงสาวมากรวมถึงอุปกรณ์เซ็กทอยตามเว็บไซต์ต่างๆทีมข่าวนิวทีวีได้ลงพื้นที่หาข้อมูลในประเด็นนี้ พบว่าตุ๊กตายางยังไม่ได้มีผลิตในประเทศไทยหากมีการซื้อขายเกิดขึ้นจริงจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศ
มันมีการตีความของทางกรมอัยการนะเขาตีความไว้ว่าถ้าสอบไปในทางอนาจารหรือว่าก่อให้เกิดกำหนัด เกิดอารมณ์ทางเพศก็จะเป็นเขาจะเรียกเป็นว่าสิ่งของลามก ก็จะผิดเหมือนกันเป็นของต้องห้ามเหมือนกัน ลักษณะก็ต้องทำลายเหมือนกัน ต้องยึดแล้วก็ทำลาย
หากกรมศุลกากรมีการตรวจพบว่ามีการซื้อขายตุ๊กตายางหรืออุปกรณ์เซ็กทอยเข้ามาในประเทศจะต้องมีการตรวจยึดนำไปทำลายและมีบทลงโทษตามกฎหมาย
กฎหมายเนี่ย ใช้คำว่าสิ่งลามก นะไม่ว่าจะเป็นเซ็กทอยหรือตุ๊กตายางเนี่ยสิ่งลามกพวกนี้กฎหมายเขาบอกว่า ถ้าคุณมีเอาไว้เนี่ยเพื่อขาย เพื่อเผยแพร่มันผิดมีคำถามว่าถ้าคุณไว้ใช้ตัวเองมันผิดไหม มันไม่ผิด คือวัตถุประสงค์ของมันเนี่ยถ้าคุณเอามาใช้ตัวเองเนี่ยหลบๆซ่อนๆเนี่ย นะไม่ได้เอาไปโชว์ใครไม่ไปเผยแพร่ไปขายเนี่ย กฎหมายยังเอาความไม่ได้ ยังเอาความไม่ได้แต่ศีลธรรมผิดไหมศีลธรรมผิดอยู่แล้วแต่กฎหมายยังตามไปไม่ถึง
ในทางกฎหมายวัตถุลามกคือวัตถุอันมีลักษณะที่ทำให้ผู้พบเห็นมีความรู้สึกทางกามารมณ์และความกำหนัดตามประมวลผลอาญามาตรา 287 ผู้ใดมีวัตถุลามกเพื่อประกอบการค้าแจกจ่ายแสดงอวดหรือผลิตไว้เพื่อการค้ามีโทษจำคุก3 ปีปรับไม่เกิน 6,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอย่างไรก็ตามแม้ว่าตุ๊กตายางหรืออุปกรณ์เซ็กทอยจะเป็นตัวช่วยหนึ่งในการปลดปล่อยอารมณ์ทางเพศแต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้รับการยอมรับในสังคมไทย ทีมข่าวสังคมนิวทีวีรายงาน